นั่งแล้วมันไหลไหลลงไปอย่างเงี้ยฟืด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 แล้วก็ลงไปเลยค่ะ
เออ
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยทำไมต้องเอาผ้าห่มไปด้วย
ไม่ลองไงวะ
ไม่อะไรเดิมๆเธอเคย
ไปอะไรเรื่องเธอ
อะไร
ก็อยากร้องเพลงนั้นมั่ง
เคยสา
เมื่อก่อนเขาชอบเลย
ไม่อยากรู้เรื่องเธอกับ
มาครับ
พี่น้ำแข็งมานั่งนี้ ทุย
เปิดเลยครับอยากดูมาก
ไปชั้นสองเลยครับ
พี่น้ำแข็งมานั่ง
ครับ
หนูอุตส่าห์เอาผ้าห่มมา หนูอุตส่าห์เอาผ้าห่ม
เดี๋ยวว่ะไม่รู้
เปิดเสียง
อ๋อ
เก็บถือรีโมทอีกแล้ว
อ่ะงั้นมีผ้าอยู่ถือ
หกสิบอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวครับ
ติดของเราไปไปแล้ว
น้องปั๊มเอาใหญ่
แล้วมากอ่ะ
โอ้โหแต่ร้อยคนแล้ว
เฮ้ย ทำไมดนตรีมันแปลก
เสียงมันเหมือน
มาเลย
ๆเออ
ป้าแพรกับมาคงได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เดี๋ยวไปเอาที่จดก่อน
อะไร อะไร
เพื่อ
ชอบ วี ที อาร์ ดีมาก
อันนี้ของใคร ไม่ทำตกอ่ะ
อุ้ยน้ำหกน้ำหก
ทำไมมันเยอะ
ไปดูอาต้อยพูดนะ
อันนี้
โอ้กรงมา
ตัวเด็ก
สวัสดีครับ
นี่อ่าเอา
ปอใจเย็นนะปอไอปอนี่
ขอต้อนรับผู้ชมทั่วประเทศ เข้าสู่เวทีแห่งการประลองยุทธสถานโลกันนะครับ ผมว่าวันนี้จับตาดูให้ดีๆ เวทีแห่งนี้สนามประลองแห่งนี้อาจจะลุกเป็นไฟ จากเสียงร้องจากท่าเต้น จากเทคนิคของการ entertain ของสุดยอดจอมยุทธทั้งหลาย ตลอดการประลองสองชั่วโมงเศษ
แม่ต้อยเขา
จะเป็นโชว์ที่ท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน หรืออาจจะได้เห็นในสิ่งที่ท่านไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะทำกันได้ เพราะว่า นักล่าฝัน ตอนที่อยู่ในบ้านนี่เขาจะแยกกันซ้อมโดยไม่ได้เจอกันนะครับ และจะมาเจอกันที่เวทีแห่งนี้เป็นครั้งแรก แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกมาปล่อยพลังกันแล้ว พบกับสิบจอมยุทธจาก True Academy Fantasia
ไอ้เราจำเสียงเพลงไม่ได้ คือมั่ว
โอ้
มาแล้ว
เท่
กูเมย์
เอ๊ะ ไปก่อน
โอ้โหดูดิ
โอ้
โหดมาก
ร้อยแปด วันเถอะจะเป็นแบบนี้
กูเมย์โคตร มีพลังมาก
ไม่มีความเป็นแบบเป็นคนที่มีลูกแล้วไม่แบบคือหุ่นเป๊ะมากอะ ดูดูหน้าท้อง เท่อะ
รอยสักเลยนะ
คนตีกองริมนะ
แบบแบบหุ่นแบบ
เหมือนมีพลังอะ
ได้ยินเมย์นับอยู่
หน้าแบบมีพลังมาก
ใช่
ดูหน้าคนต่อไปที่กำลังจะออก
โอ้โห
โ
เท่มาก
คนนี้ต้องให้นะ เหนื่อยมาก
มาแล้วค่ะความอุบาทบังเกิด
คนแรกเลย
โอ้ยสบายดี ร้อน
เรียนน่ะแล้ว
จ้าจ้าเข้าใจ
ผม ผม ร้อน
บอส
เหมือนเวทีมวยปั้ม เคยดูว่าแบบว่าจะเป็น
โอ้ จับเบียร์จับเบียร์เบียร์มันดับ
หน้ามืดอยู่
ต้องไม่ขาด โอ้ยหัวเนี่ยมาก่อนเลยครับ
มองหน้าคอเลย
เดินไม่ทันค่ะ
แย่ดู
โอ้ย
เฮ้ยตอนเดินมั่วนี่หว่าตอนแรก โอ้ยตรงจังหวะ เน่โอเค มาเด้ ไม่คิดเลย
เท่เหรอเดินพร้อมกันเลย
มั่วมากเลย สิ่งดีๆสิ่งดีๆกำลังมา สิ่งดีๆกำลังมาเฮ้ยผมเมย์เต้นด้วยเหรอ สปอตสปอตผมเมย์สปอต ผมเมย์สปอตนะครับ
สุดยอด
เฮ้ยคุณร้องได้ไหม
เพราะอ่ะ
เออเพราะมากเลย
อ้าวมันเป็นหลังคาเหรอ
ขอบคุณและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูเมย์ภัทรวรินทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พัทรวรินทร์
เมื่อกี้เมื่อกี้มีกี่แผ่นเหรอครับ
พัทร
ขอบคุณมากครับแหมวันนี้เปิดฉากได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
ห้าพยางค์เลย คุณเมย์ชื่อยาวมาก
กูเม
พัทรวรินทร์
ภัทรวรินทร์
ถึงต้นไม่เดินนะฮะ
งงอะตอนนี้กำลังงงอยู่
และนี่ก็คือสิบจอมยุทธที่ยังอยู่ในบ้าน
ทำไมต้นไม่เดินวะ
ทู เอ เอฟ เจ็ด นะครับ
ใครคู่แรก
ดูแล้วศึกในวันนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักนะครับเพราะฉะนั้น
คือไม่ทันเลย
เราปรมาจารย์
เออ
อ๋อต่อ
แบบไม่ทัน ตั้งตัวเลย
ทุกๆคนย่อมที่จะไม่ยอมพลาดนะครับ
มาถึงเอาเลยจ้าวิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งอ้อม
นี่
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ฝรั่งเดินไปแดนรองเท้าไปแดนได้วิ่งใส่ส้นสูง
ปรมาจารย์ด้านการร้องครับ ครูกบครูแก๊ปครูนุ้ยครับ
เออเออเอาสิสิ
อ่าโปรแกรมไหมครับ
วันนี้ครูแก๊ปติดภารกิจนะครับก็ ไม่สามารถมาร่วมงานได้นะครับ
สวยค่ะสวย ฉันเป็นวัวเอง
ปรมาจารย์ด้านการแสดงครับครูยงครูเงาะครูบิวครูเบล
ฉันเป็นวัวดู วัวเดิน
มากันครบเลยนะครับ
อ่า
เฮ้ย
ดูครับลิงเดินนำครับ
โอ้ย
โอ้ยตกโอ้ยตก โอ้โอ้ โอ้ราชบุรีทำไม
และปรมาจารย์ด้านการเต้นครับนำโดยครูเมย์ครูนิวครูน้ำหวานครูเคียงครูตุ้ยครับ
คุณเบลก็นิ่ง
คุณนิวอ่ะ
เฮ้ยเล่นใหญ่มากโพสใหญ่มากครับ
คุณน้ำหวานน่ารัก
เดอะแก๊งเอ้ยนั่นนั่นข้างหลังเงาหรือคนนี้
คุณน้ำแข็ง
เอ้ย ใช่นะ
สวยเสื้อขาวเดินนำสวยค่ะ
โพสท่างามเหมือนกันนะครับและสุดยอดปรมาจารย์ใหญ่ครับครูปุ้มและครูลักษณ์ครูลักษณ์มาท่านเดียวนะครับครูปุ้มติดภารกิจเช่นเดียวกันนะครับ
ยืนหน่อยให้ที่รัก
เอ๊
ลองนี้ลอง
เช่นเดียวกับจอมเทพศาสตราสถานโลกันทั้งสามท่านที่ทะลุมิติมาจากแดนไกลท่านแรก จอมเทพศาสตราหัวหน้าวง อี ที ซี ครับคุณโซ่แมนลักษ์ชุมกานนท์ครับ
นี่คืออยู่ ว่างข้างฝรั่งเลยใช่ปะ
ท่านที่สอง ท่านจอมเทพศาสตราสุเมธองอาจ คงจะจำกันได้นะครับท่านนี้เป็นคู่หูของจอมมารสถานโลกีเออไม่ใช่นะครับประทานโทษนะครับเป็นจอมเทพศาสตราแห่งโลกันนะครับซึ่งท่านเป็นท่านที่สามครับท่านปังประกาศิษย์โบสุวรรณ
แฟนคลับเยอะเนี่ย
พอเอฟก็อย่างนั้นเลยดิ
และทีม Music Director ของการ Battle ครั้งนี้นะครับโดย มิสเตอร์ Music ภายใต้การดูแลการผลิตของที่ปรึกษารายการด้าน Music Production คุณโอมชาตรีคงสุวรรณครับ และตอนนี้ยุทธจักรแห่งการประลองยุทธกำลังจะเริ่ม
เอาแล้ว ยักษ์ใหญ่
ใช้อา
ขึ้น
บังเกิดความ
ต้อยเบี้ยวหรือเปล่า
แล้วครับ
เพี้ยนบังเกิด
พร้อมจะพบกับความร้อนแรงหรือยัง
ใครก่อนนะ
เอาละเมื่อพร้อมแล้วพบกับทีมแรกเลยครับทีม
เดี๋ยววิ่งกันแล้ว
กระรองครับ
กระรอง
เปลี่ยนเสื้อผ้า
วี สิบสอง และ วี ห้า ครับ
เออ
เอาสิ เอาสิเดินเลยสิ
ปอและดัตตี้ครับ
เออแล้ว วี อาร์ นั้นหายไปไหนแล้ว
ขอบคุณนะพี่ปอให้หนูได้รับเกียรติทีมด้วยน่ารักมาก
ยังไหมเหรอ
อ๋อยังไม่มี
โอ้ยหัวน่ะ ขอเถอะ
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเห็นแม่พี่มีนถ้าเดิน
ต้องให้คู่นี้อะสวยกันหล่ออยู่ด้วย ดูขาดิ ดูขาใส่ขา
หัวโคตรเถิกอ่ะ
สวัสดีครับ
สมก็ลองมา
เอ๊ะตอนเดินมาก็ดูว่าหนูสองคนก็ไม่ผอมนะ ทำไมถึงชื่อทีมกระหล่อง
แล้วทีนี้พูดไม่รู้
เสื้อสี่
ก็
เรื่อง
ชั้นเลยครับ
ผอมน้ำหนักรวมกันน้อยที่สุดในบ้านครับ
อ๋อก็เลยชื่อทีมกระหล่องใครเป็นคนคิดครับเนี่ย
ผมผมคิดครับกระหล่อง
คิดขึ้นมานะไม่เห็นกระหล่องเลยดูมีหนังมีมีเนื้อมีหนังออกจะตายไปนะครับ อยากถามว่าเวลาซ้อมของเราตรงกันไหมเห็นเขาบอกว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยตรงกัน
ช่วงแรกๆจะไม่ค่อยตรงครับแต่พอ
อ๋อปรับไม่ได้
ครับ
ยังปรับไม่คือปกติแล้วที่อาเห็นว่า น้องปอนี่รู้จะนอนหัวค่ำมาก
ครับนอนเร็วครับ
นอนเร็วนัตตี้นอนดึก
นอนดึกค่ะชอบซ้อมเวลาดึกๆค่ะมันไม่ค่อยง่วง
ชอบซ้อมตอนดึกก็ได้ซ้อมคนเดียวสิ
ค่ะก็ซ้อมคนเดียวค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วช่วงไหนที่ลงตัวที่สุดปลายสัปดาห์
ใช่ครับช่วงปลายๆจะ
ที่ลงตัวที่สุดกี่วัน
ประมาณสามวันครับ
สามวันเท่านั้นเอง นะครับแล้ว เข้าขากันได้ดีไหมหรือว่ามีบางท่าที่เราอุบเอาไว้ไม่บอกคู่ขาอย่างนี้มีไหม
อ๋อก็มีบ้างครับมีบ้าง
โอ้มีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูกันนะครับว่าใครจะเก็บทีเด็ดเอาไว้กับตัวแล้วก็จะมาปล่อยของกันในวันนี้พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับทีมกระรอง วี สิบสอง และ วี ห้า ครับ
ไม่อยากดู ตัด วี ที อาร์ หมดเลยนี่หว่า
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
โอเคแล้วฟังครับ
แต่ที่รักไฟ อยู่คนเดียว
สวยอ่ะ
มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ
เพี้ยนเพี้ยนจ้า
มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจ
ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้มี